อ่ะไปที่เรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชม
เรื่องของเรานี่แหละ
มนุษย์เงินเดือนจะมีในเรื่องของการเสียภาษีเนาะ
<laughs> อ่ะแน่นอน
คนที่ เงินมันถึงขั้นจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายค่าภาษีต่างๆนานานะฮะ
แต่ว่าประเด็นก็คือรัฐบาลที่เพิ่งหายไปเนี่ยนะเขามีแนวคิดว่าเขาจะขึ้นไม่ใช่เหรอภาษีอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะขึ้นตั้งหลายภาษีอ่ะ
โอ้เยอะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของอธิบดีกรมสรรพากรเขาบอกว่าเอาละได้จังหวะละคสช.เข้ามาดูแลประชาชนเข้ามาดูแลประเทศละ
จ้า
รัฐบาลชุดที่แล้วเก็บเข้ากรุไปก่อนนะฮะทางด้านของอธิบดีกรมสรรพากรก็บอกว่ากรมสรรพากรจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นี่นะฮะ
จ้ะ
จะเสนอให้ช่วยปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากอัตราสูงสุดปัจจุบันที่ 35% เนื่องจากมันยังเป็นอัตราที่ไม่จูงใจให้ผู้ที่มีรายได้เสียภาษีเข้ามาอยู่ในระบบ รวมถึงจะเสนอเพิ่มการหักค่าใช้เหมารวมจากเดิมไม่เกิน 40% ของรายได้แต่ไม่เกิน 60,000 บาทแต่ที่สำคัญที่สุดเด็ดที่สุดก็คือว่า
คือ
จะเสนอให้คงอัตราภาษีจัดเก็บมูลค่าเพิ่มที่ 7% ป้าจอยต่อไปอีก1ปีให้มีผลสิ้นสุดปีงบประมาณปี58
อ่ะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีไงจ๊ะพอกระเป๋าฉีกตังเอาไปใช้นู่นนี่นั่น
ก็จะมาเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
จะมาเอาภาษีจากเรา
เกี่ยว คือว่าเกี่ยวไหมใช้ตรรกะนี้ไม่ได้นะฮะ
แล้วฐานของผู้เสียภาษีอะจ้ะคนรวยรวยกับคนทั่วไปน้อยนะ ไอ้ตรงเยอะเนี่ยคือไอ้พวกมนุษย์เงินเดือนไง
ใช่
แล้วก็มีการหักภาษีกันเรียบร้อยทุกเดือนถูกปะ
ถูกต้อง
ที่ทำงานแล้วก็หัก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 
ตัวเลข1,000 2,000 บ้างไม่อยากจะพูด
จุกจิกจุกจิกเราไปอะไรนะไปทำงานข้างนอกก็มาหักเรา 5%
3% 5% 7%
เขาเก็บหมดไง
โอ้ยิบย่อยแม่
เพราะว่า
อึดอัด
จำนวนผู้ เสียภาษีแบบมนุษย์เงินเดือนอย่างเราอ่ะ20 ล้านคนไงเค้กเยอะสุดเพราะฉะนั้นอะไรก็จะมาขึ้นไอ้ตรงยวงเนี้ย
ใช่ นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ทีอย่างที่เค้กบอกพอพี่ทหารเข้ามาจัดการให้เนี่ยนะพี่สรรพากรก็บอกว่า
ใช่
stop เพราะว่าทุกคนเนี่ยเดือดร้อนอยู่แล้วของก็แพง
ถูกต้องนะฮะ ใช่ครับ
เงิน100ซื้อข้าวแกงกับน้ำก็หมดแล้ว
ถูก
แล้วจะมาขึ้นภาษี
เงิน100นี่คุณอยู่บ้านในซอยลึกๆคุณออกจากไม่ถึงปากซอยนะ
จริง
คุณอาจจะได้ลงก่อนถึงปากซอยนะเงินมันไม่พอเพราะฉะนั้นนี่คือแนวคิดว่าจะเสนอนะฮะจะเสนอ
จริงเค้กจริง ชอบไหมปรบมือ
แม่พูดถูกใจเพราะทุกวันนี้โดนเก็บโอ้ยเก็บเม็ดเก็บนู่นเก็บ
ก็จอบเยอะนี่นะก็อย่างนี้แหละต้องรับสภาพไป
นะ อ่ะอันนี้เป็นแค่การเสนอนะจะเสนอคสช.
ซึ่งคุณผู้ชมต้องเห็นด้วยแน่นอน
ใช่ครับ
แหม